สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ยังอยู่ในงานนะครับของมอเตอร์โชว์นะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะพาทุกท่านนะครับมา รับชมนะครับมารีวิวรถตัว Next Gen Ford Ranger นะครับเป็นตัว 4 ประตูนะครับเป็น XLS นะครับก็เป็นคันสีน้ำเงินที่เราได้เห็นกันนั่นแหละครับนะเดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้เป็นการจับมือนะครับระหว่าง Ford กับ HAMER นะครับตอนนี้ใช้เลยนะแบบ X กันเลยนะครับ Ford X HAMER เลยนะครับชุดแต่ง HAMER นะครับทั้งหมดนะครับที่โดนติดตั้งโดย Ford นะครับพวกชุดพวกนี้จะได้การรับประกันนะครับจาก บริษัท Ford นะครับไม่เหมือนกับติดข้างนอกนะพวกนี้ได้การรับประกันนะครับจากบริษัท Ford นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับแต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้นะฮะถ้าผิดพลาดหรือว่ามุมอะไรดูอะไรยังไงนะครับแล้วมันแบบไม่สวยไม่ถูกใจอย่างเงี้ยครับกราบขอโทษก่อนเลยนะฮะแบบวันนี้ในงานเนาะมันก็จะมีทั้งลูกค้านะครับมีทั้งพี่เซลล์นะครับแต่ละโชว์รูมมีทั้งสื่อมวลชนนะครับมากมายเลยนะครับแต่ก็ มันไม่ได้เป็นปัญหานะที่เราจะมาถ่ายให้ลูกค้าเราดูนะครับอ่ะวันนี้นะครับรถที่เป็นต้นแบบเนี่ยเป็น XLS นะครับ XLS เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะเป็น 4 ประตูนะครับตัวยกสูงนะครับเกียร์ออโต้เริ่มต้นมีตั้งแต่ cab แล้วก็ 4 ประตูนะครับมีทั้ง cab ทั้ง 4 ประตูนะครับแต่วันนี้ที่ Ford แต่งมาให้ดูนะครับก็จะเป็นการ X กันระหว่าง Ford กับ HAMER นะ การตกแต่งอย่างเงี้ยนะครับแต่งได้กับ Ford ทุกรุ่นนะครับอ่ะ เรามาดูที่ตัวรถนะครับตัวนี้มันจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นตัว single turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ เหมือนกันทั้ง cab ทั้ง 4 ประตูนะฮะอ่ะวันนี้นะครับรถ เดิมเป็นสีอะไรก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้มัน wrap เป็นสีน้ำเงินนะครับ นะฮะอ่ะเดี๋ยวพาชมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับนอกจากการ wrap นะครับที่ทาง Ford เลือก wrap มาโชว์นะครับก็ตัวอะคริลิกครับอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับที่เป็นสีดำนะครับตัวนี้นะครับเป็น accessory แท้ของทั้ง Ford นะครับเป็น accessory แท้ของทั้ง Ford นะครับก็ถ้าเป็นตัว Stormtrak เนี่ยจะติดตั้งมาเลยถูกไหมจากโรงงานนะครับอันนี้ก็เรามาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับนี่ ครับตัวกระจังหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับของรุ่น XLS นะครับก็ ความโดดเด่นของเขานะครับก็คือตัวกรอบนะตัวกรอบด้านนอกนะครับจะเป็นตัวสีดำเงาทั้งหมดนะเห็นไหมครับ รังผึ้งเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็จะเป็นแบบเป็นช่องนะครับเป็นตารางพิกเซลพิกเซลแบบนี้เนาะนะครับตัวคาดกลางนะครับตัวคาดกลางนะครับก็จะเป็นสีเทา นี่เห็นไหม นี่ครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวสปอร์ตเลยนะครับกระเถิบมาที่ไฟหน้าครับไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับแล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED แบบนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะ ไฟตัดหมอกนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับมีตัวกรอบในนะครับเป็นโครเมียมนะครับก็ให้ความหรูหรานะครับตัวนี้ ตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็นฮาโลเจนนะเป็นสีเหลืองนะครับต้องบอกก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวฮาโลเจนนะเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าไฟตัดหมอกฟอร์ดเป็น LED ทั้งหมดไม่ใช่นะครับ XLS เป็นฮาโลเจนนะ นี่นะครับ ห่วงลากด้านหน้านะครับนี่ก็เป็นปกติ นะครับเรามาดูกันที่ part แต่งนะครับ accessory อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็ตัวครอบไฟนะครับ ตัวครอบไฟเนี่ยตัวนี้นะครับเป็น part แท้ของ Ford นะครับเป็น part แท้ของ Ford ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างนะครับจากครอบไฟที่เราแต่งกันโดยทั่วๆไปนะครับเราจะสังเกตก่อนเลยนะครับ ตัวครอบไฟแท้เนี่ยมันจะเป็นตัว C เห็นไหมคือมีแต่กรอบนอกเลยนะเป็นตัว C ตรงนี้ไม่มีนะตรงไส้ข้างในตรงนี้ไม่มีนะมันจะไม่เหมือนตัวแต่งถูกไหมตัวแต่งมันจะเป็นพาดอย่างนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวชิ้นงานนะครับมันจะเป็นผิวเปลือกส้มนะครับตัวพวกนี้นะครับดูแลง่ายนะครับดูแลง่ายสิ่งที่ จะเกิดขึ้นที่สุดก็คือเป็นขาวๆอ่ะเนาะเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับหรือใช้พวก ตัวเคลือบพลาสติกอะครับตัวกันรอยนะเดี๋ยวนี้มันมีเนาะแต่ก่อนก็ใช้แว็กซี่กับกีวีรูดกันนะครับพวกนี้ดูแลง่ายนะครับกันรอยได้ดีเลยนะ นี่นะครับ เป็น part แท้นะครับตัวนี้นะ กระเถิบมานี่ มาดูคิ้วล้อ นะครับ คิ้วล้อแท้ของ Ford เนาะนะครับดูผิวนะเราสังเกตผิวดีๆนะงานแท้นะครับงานแต่งไม่เหมือนกันนะครับ ดูแล้วก็ เอาให้มันชัดเจนนะครับ นี่คือของแท้ของแท้เป็นไงนะครับผิวมันเป็นผิวเปลือกส้มหมดเลยนะเห็นไหม เห็นไหมครับมันไม่ได้เป็นผิวเรียบๆเหมือนที่เราติดกันนะครับแล้วเดินด้วยยางเหมือนกันนะครับเห็นไหมตอนนี้งานทุกชิ้นมันพัฒนากันไปหมดนะครับอ c เซสซอรี่แต่งนะครับก็พัฒนาขึ้นมาสูงนะครับเนี่ยเหมือนของแท้เลยนะครับแต่อันนี้ของแท้นะต้องบอกก่อนนะครับตัวชิ้นงานของแท้เนี่ยนะครับมีความแข็งกว่านะครับมีการแข็งกว่านะครับข้อดีข้อเสียคนละอย่างนะฮะตัว part แต่งเนี่ยนะครับมันบางกว่าให้ตัวได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีความแข็งแรงนะครับมีความหนากว่านะครับแล้วก็ เต็มรูปกว่านะครับก็ ใช้งานก็ เหมือนที่บอกนะครับว่าสวยมันสวยเหมือนกันแหละนะครับแต่ผมบอกเลยนะตัวเนี้ยผิวงานสวยมากเห็นปะ นะครับนะใส่กับพุกล็อกเดิมนะครับตัวพวกนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่า ตอนโดนอ่ะแตกแน่นอนนะครับถ้าเกิดโดนเฉี่ยวชนนะเพราะงานมันแข็งนะครับแต่ว่ามันได้เรื่องของการเข้ารูปนะครับที่มันเป๊ะนะอันนี้คือเป๊ะมากๆนะครับของ Ford นะครับอ่ะมาดูที่ตัวล้อนะครับเดิมเราเห็นล้อเทาใช่ไหมคันนี้เป็นล้อดำนะครับเดิมเห็นล้อเทาคันนี้เป็นล้อดำนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นยางBF นะครับแน่นอนแหละ Ford ส่วนใหญ่นะครับต้องบอกก่อนเลยตอนเอารถมาโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ สังเกตนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็จะต้องเป็นแบรนด์ที่ เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการที่เอาตัว BF มาใส่นะครับยาง BF ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัว KO2 นะครับก็ต้องบอกเลยเป็นรุ่นเดียวกับตัวที่ใส่ใน Raptor เลย นะครับนี่เป็น KO2 นะแล้วก็สวยงามเลยนะครับใส่มาด้วยสเปคยางนะครับ2 6 5 6 5 18นะครับ เขาใส่มาจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เอ้ย17ขอโทษครับ2 6 5 6 5 17วันนี้แม็ก17นะครับก็ใส่มาเต็มสเปค เนาะแล้วก็ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ อันนี้ตอนเราใส่ล้อเดิมกับ BF นะแล้วก็ใส่คิ้วล้อของ Ford นะมันมุมมันแคบเนาะ นะครับ นี่เห็นไหมนะครับถ้าใส่เราใส่ล้อแต่งนะครับที่มีออฟเซ็ตก็จะพอดีแหละนะครับเพราะคิ้วล้อขนาด พอกันนะครับ ตัวนี้ยาง2 6 5 6 5 17นะครับแม็ก17นะ เรามาดูกันนะครับนี่ก็ เป็น accessory นะครับของ HAMER นะครับเป็นของ HAMER นี่ นะครับ มาตรฐานเห็นไหม Ford เอามาติดเป็น part อะไหล่เลยนะครับ ก็จริงๆเนี่ยตัวที่เขาเอามาโชว์เป็นตัวนี้นะครับ แต่บางท่านบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ชอบเลยที่เป็นอย่างนี้นะครับดูเป็นตัวอื่นก็ได้นะฮะแต่นี้เป็นตัวที่เรามาแต่งโชว์นะเห็นไหมครับก็บรรทุกสัมภาระได้นะครับรับน้ำหนักได้เนาะ นี่ก็ผมชอบอันนี้ <laughs> ส่วนตัวเลยนะ ผมชอบอันนี้ บันไดนี่นะครับ มันดูออฟโรดขึ้นไหม นะครับมันดูออฟโรดขึ้นนะ นี่นะครับแล้วที่ผมชอบเพราะอะไรที่เหยียบมันเต็มอ่ะดูสิ ที่เหยียบมันเต็มนะครับ มันเหยียบได้เต็มนะครับเป็นบันไดเหล็กนะครับ นะเป็นบันไดเหล็กนะครับก็นี่ Ford กับ Hummer เห็นไหมครับนี่เป็น accessory นะที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ของ Ford เลยนะ นี่ ที่ติดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ เห็นไหม ตัวบันไดนะ สวยนะครับ ลองเหยียบหน่อยนะแม่ ขอโทษลูกค้านะครับขอโทษนะผมอยากลองจริง ผมขออนุญาตนะ ผมอยากรู้ว่ามันเห็นอย่างเงี้ยคือมันชอบแหละมันรู้ว่ามันกว้างกว่าเนี่ยใช่ปะ ดูสิ มันออกมามากกว่ากันอยู่แล้วอ่ะนะครับ โอ้ยมันหนืดนะเพราะตัวเนี้ยมันผิวมันสากอ่ะเนี่ยอุ้ยขอโทษนะครับเท้าผมเนาะ มันสากครับหนืดดี นะผมว่ากันลื่นได้ดีอ่ะ เฮ้ยโอเคเลย ขออนุญาตนะครับขอโทษคุณลูกค้านะ ดูดิ คุณน้องเหยียบดูดิเห็นปะ นี่นะเป็นงี้นะ ใช่ไหม ต้องขอโทษนะครับถ้าลูกค้าบอกอ้าวคันนี้ล็อก เดี๋ยวหาทางก่อนเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดเอาจากคันอื่นนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะตอนเหยียบนะครับเพราะว่า Wildtrak เขาปิดประตูอยู่ อ่ะเรามาดูกันที่ชุดหลังนะครับ roll bar เหล็กนะฮะนี่ก็เป็นของ Hamer นะครับ นี่เป็นของ Hamer นะ เริ่มวางขายใน Ford เดือนนี้นะเดือน 12นะครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการแถลงข่าว
นี่ ตรงรุ่นนะ
Lotus ขอเชิญทุกท่านพร้อมกันที่บูธ
นะครับ ดูนะ
Lotus ค่ะ
เนี่ย
Next visit is at the Lotus booth.
เห็นปะ
You all invited to the Lotus booth, please.
ให้ดูนะครับ เนี่ย
続きまして、ロータスのブースにて記者会見を開催いたします。皆様どうぞロータスのブースにお集まりください。
นะครับ
接下来是路特斯牌汽车展台的新闻发布会，欢迎大家一起来到
แล้วก็ ลิด นะครับ ลิดตัวนี้ก็เห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับก็เป็นของ Aerogard นะครับ ตัวลิดเนี่ยรับประกัน3ปี 100,000 กิโลนะครับประกัน3ปี 100,000 โลเนาะก็เป็นไฟฟ้าผมไม่แน่ใจอ่ะเขาเปิดให้ดูอยู่ นะครับ มา นี่
เออเปิ้ลเขานี่
ก็เป็นไฟฟ้า
เปิ้ลนี่นะเปิ้ลโมชั่นนะ ยังอ้วน ตอนนั้นจะดี
นะ ก็อันนี้ก็ลองให้ดูนะครับ คือลิดตัวนี้นะครับข้อดีของเขาคือมันติดได้กับรถทุกรุ่นนะครับของ Ford นะเนาะติดได้กับรถทุกรุ่นนะครับเพราะว่าลิดที่มาจากโรงงานราคา 50,000 บาทเนี่ยมันจะมีเฉพาะ Wildtrak ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วจริงๆ Ford กำลังจะไม่ทำมาแล้วนะครับเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาทำนาน นะครับแต่ที่รุ่นที่มีมาก็เป็น Wildtrak Stormtrak Raptor ใช่ไหมไอ้พวก Sport XLS บนสิใส่นะก็จะต้องมาติดลิดอย่างนี้นะครับแต่ผมบอกนะครับติดลิดตัวนี้นะครับ ข้อดีเลยนะรับประกันโดย Ford ติดโดยช่างศูนย์นะครับก็ทุกอย่างอยู่ครบเนาะ อ๋อแต่ผมจะลองดูว่าเขาเอามาไหม นี่แหละที่ผมอยากจะโชว์มากครับ liner ผมไม่พูดนะเพราะว่า liner ที่ศูนย์ผมแถมผมไม่ได้แถมตัวนี้ นะครับผมไม่ได้แถมตัวนี้นะครับ แรกๆเนี่ยผมแถมตัวนี้เพราะมันมีตัวเดียวนะครับแต่หลังๆผมไม่เคยแถมตัวนี้นะเพราะอะไรคุณลูกค้าดูดีๆเลย เห็นไหมห่วงมันหาย นี่เราก็รีวิวกันตรงๆอะเนาะนะครับเห็นไหมมันจะมีห่วงหลังแต่มันไม่มีห่วงตรงนู้นไม่เหมือนที่ผมแถมเนี่ยห่วงแถมมีห่วงตรงนี้นะครับของผมเป็นลนเรียบนะครับไม่เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรไอ้นี่มันนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้คือเขามาแต่งโชว์นะครับ นี่ อันนี้ของ Ford นะ เห็นไหมครับนี่ตอนนี้ Ford ทำออกมาแล้วนะครับ นี่ accessory ก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ยเนาะก็ขึ้นอยู่กับใช้นี่ของ Ford นะครับตัวนี้ก็มีนะฮะ แม้เขาก็ทำของเขาออกมาเรื่อยๆ XLS อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู จะดูยังไงเดี๋ยวผมลองเปิดบันไดคันนี้กันผมอยากให้ลูกค้าดูมากเลยนี่อุ้ย เดี๋ยวผมอยากให้ลูกค้าดูมากเลยนี่ เมื่อกี้ที่ผมเปิดใช่ปะ คุณลองดูนะ ขอโทษอีกครั้งนะครับ ลองดูนะ ดูดิตอนเหยียบจริงๆอ่ะอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเท้าเลยอ่ะเห็นไหม ฮะ ไม่ถึงครึ่งเท้าเลย ต่างกับตัวนี้แท้ ครับตัวนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ นี่ เรามารีวิวรถหรือเรามารีวิวของแต่งดูดิ เห็นปะ มันในนั่นกว่านะอ่ะต่อให้เนี่ยทำเท้าเหมือนกันนะเห็นไหมครับอันนี้ถึงครึ่งเท้านะ อันนี้น่าสนใจมาก นะครับ ก็ วันนี้พามาดูนะครับ XLS นะครับแล้วก็ แรปน้ำเงินนะครับพร้อมกับชุดแต่ง HAMER รอบคัน นะครับนี่เห็นป่ะอันนี้ครอบไฟท้ายแท้ นะครับครอบไฟท้ายแท้นะครับของทั้ง Ford นะผิวเป็นเปลือกส้มหมดนะ เห็นป่ะแล้วมันจะเป็นแค่ตัว C อ่ะ นะครับมันเป็นแค่ตัว C อย่างนี้นะครับ ไฟท้าย XLS ยังเป็นแบบนี้นะครับเดิมเป็นหลอดไส้นะเป็นโคมแดงนะครับก็จะเรียกโคมแดงเพราะมันมีแต่สีแดงนะ มันจะไม่เหมือนกับ พวกรุ่นสปอร์ตขึ้นมานะครับกันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับกันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะมีบันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะอยู่แล้ว นะครับมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะอยู่แล้วนะฮะ นี่ ตัวนี้บางคนถามแล้วมันอยู่อย่างนี้ก็โดนจิ้มมั่วซั่วเลยเนี่ย ถ้าเรากดล็อกรถเนี่ยฝาท้ายมันล็อกนะครับฝาท้ายมันล็อกเป็นอัตโนมัตินะครับมันล็อกพร้อม central lock นะครับฝาถังน้ำมันฝาท้ายประตูรถนะครับไปด้วยกันนะ อ่ะ ก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับก็คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ